ตอนที่ 1406 เขาสัมผัสได้เลยว่าประกายสายฟ้าทั้งหลายนั้น สามารถสังหารเขตแดนอนันตการลงได้อย่างง่ายๆ เสมือนดังว่ามันเป็นประสงค์ของโลก และดูเหมือนว่ามรดกอย่างทักษะสายฟ้านั้น มันน่าจะอยู่ภายในนั้นจริงๆ ด้วยสภาพแบบนี้แล้ว ใครจะเข้าไปเอามันได้กัน เหลาเหลาได้ถามออกมา แม้ว่านางจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่ก็ยังสัมผัสได้ดีว่ามันเป็นคลื่นสายฟ้าที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมา ขณะที่ร่างสามร่างที่แผ่กลิ่นอายที่ทรงพลังได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นมันผู้อาวุโสที่ 5 6 และ 7 ของนิกายเฉินเจียว ที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนต้นนี่ มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งจดจำใบหน้าของพวกเขาได้ หลังจากนั้นเองก็มีเสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมาอีกครั้ง ขณะที่มีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในระดับเดียวกันของนิกายจีหยานปรากฏตัวขึ้นมา นั่นมันผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนต้นของนิกายจีหยาน พวกเขาเองก็มาถึง3คน หลายๆคนได้แต่พากันมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป ไม่คิดเลยว่าคนของขุมพลังระดับที่1ของทั้งสองขุมพลังนี้จะมายังที่แห่งนี้ หรือว่าคนของตระกูลฟานก็มาด้วย คงจะไม่มาหรอกเพราะน้องชายของผู้นำตระกูลฟานและผู้อาวุโสทั้งหลายรวมไปถึงผู้นำตระกูลฟานล้วนแต่ถูกสังหารไปหมดแล้วอ๋อใช่ เกือบลืมไปเลย ไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว แถมยังกล้าบ้าบิ่นมากๆ ที่กล้าสังหารแม้กระทั่งคนของขุมพลังระดับนี้ คาดเดาได้เลยว่ามันจะต้องทำให้บรรพบุรุษตระกูลฟานโกรธจนคลั่งอย่างแน่นอน หลายๆคนได้แต่ส่งเสียงออกมา ณ ตอนนี้หลินเทียนและเหลาเหลาล้วนจะยืนอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไป และทำให้มีใครสามารถมองเห็นตัวของพวกเขาได้ ไอ้แก่ตระกูลฟานนั่น มันจะโผล่ออกมางั้นหรือ แต่เท่าที่อยู่ในเขตแดนอันธการ มันน่ากลัวมากๆเลยนะ เหลาเหลาได้ส่งเสียงออกมา หลังจากที่ได้ยินบทสนทนาของกลุ่มผู้คนในรอบ มันจะมาได้ไหม ไม่รู้ แต่คาดว่าผู้อาวุโสสูงสุดของมันจะต้องพากันแห่มาแน่ๆเพราะถึงอย่างไรผู้นำตระกูลของพวกมันก็ตกตายลงที่แห่งนี้ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา การที่ผู้นำตระกูลถูกสังหารลงพร้อมๆกับคนอื่นๆภายในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมีมรดกของทักษะสายฟ้าอยู่นั้น ไม่ว่าจะวิเคราะห์อย่างไรหรือว่าด้านไหน อีกฝ่ายก็จะต้องส่งกองกำลังมาอย่างแน่นอน ระหว่างที่พูดอยู่นี้ สีหน้าของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย พร้อมทั้งจ้องมองไปยังพื้นที่ด้านหน้า สถานที่ด้านหน้ายังคงถูกลายล้อมไปด้วยประกายสายฟ้า5สี ที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้พลางส่งคลื่นสายฟ้าออกมาเป็นพักๆ เขาได้จ้องมองออกไป พร้อมทั้งสัมผัสได้ว่ามันเป็นพลังงานแบบเดียวกันกับที่แฝงอยู่ในอักขระบนผนังหิน เพียงแค่ตอนนี้เขาสามารถสัมผัสมันได้มากขึ้น คนของนิกายเฉินเจียวและนิกายจีหยานได้ก้าวออกไปแล้ว น้ำเสียงหนึ่งได้ถูกส่งออกมา เมื่อมองออกไปแล้วก็จะเห็นว่าผู้อาวุโสของทั้งสองต่างพากันก้าวเดินออกไปพร้อมกับสังเวยอาวุธวิญญาณออกมา นี่จึงทำให้สายตาของพวกเขาต่างพากันจับจ้องไปยังสองคนนั้นโดยทันที เป็นเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสองของขุมพลังล้วนแต่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนต้น ซึ่งไม่นานพวกเขาก็อยู่ห่างจากทะเลสายฟ้าไม่ถึง10 เมตรเท่านั้น เข้าใกล้ได้มากกว่าเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์คนก่อนหน้านี้ซะอีก สมแล้วจริงๆที่เป็นถึงเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนต้น เป็นเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์คนก่อนหน้านี้ได้ตกตายลงในระยะห่าง 50 เมตร ทว่าสองคนนี้กลับสามารถเข้าไปใกล้ได้ในระยะ 10 เมตร นี่จึงทำให้ทุกคนต่างพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา แต่มันก็เพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นตัวตนระดับนิรันดร์อมตะ ซึ่งแข็งแกร่งกว่าเจ้าสวรรค์จนไม่สามารถนำมาเทียบกันได้ ไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปใกล้ได้ขนาดไหนกัน อย่างน้อยๆก็ยืนยันได้แล้วว่าภายในจะต้องมีมรดกทักษะสายฟ้าอยู่อย่างแน่นอน และตราบเท่าที่ได้รับมันมา ขุมพลังแห่งนั้นก็จะต้องแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกแน่ๆ นั่นยังไม่แน่หรอกนะ ต้องดูก่อนว่าจะสามารถรับมือกับคลื่นสายฟ้าเหล่านั้นได้หรือเปล่า เหล่าผู้เชี่ยวชาญพากันส่งเสียงสนทนาออกมา ขณะที่จ้องมองออกไปยังผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ผู้อาวุโสคนอื่นๆ ต่างก็พากันจ้องมองออกไปยังพวกพ้องของตนอย่างระมัดระวัง พร้อมทั้งแผ่คลื่นพลังออกมาจากร่างกายของตน เพื่อเตรียมฉุดเอาร่างของพวกเขากลับคืนมา หากว่ามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น พวกเขาแข็งแกร่งก็จริง แต่ทำไมข้าจึงคิดว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้กัน เหล่าๆที่กำลังมองออกไปนั้น ก็ได้แต่ส่งเสียงออกมาพร้อมกับส่ายศีรษะ หลินเทียนไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไรแม้แต่น้อย ถึงขั้นที่ไม่ได้สนทนากับอีกฝ่ายเลยด้วยซ้ำ และได้แต่จ้องมองออกไปยังคลื่นสายฟ้าที่อยู่ตรงหน้า พริบตา เวลาก็ผ่านไปอีกหลายลมหายใจ ผู้อาวุโสทั้งสองคนที่เดินเข้าไปใกล้ได้ ก็ได้แต่สั่นสะท้านไป ขณะที่อาวุธวิญญาณที่อยู่เหนือศีรษะของพวกเขาได้เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมทั้งเกิดรอยแตกร้าวอย่างรวดเร็ว คลื่นสายฟ้าที่อยู่ด้านหน้าเอง ก็ได้แผ่พลังทำลายล้างที่หนักหน่วงออกมาอย่างรุนแรง นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่อาวุธวิญญาณจะแหลกสลายหายไป และส่งผลให้พวกเขาได้แต่กากเลือดออกมา พร้อมกับร่างกายที่แตกร้าวและถอยกลับมา ผู้อาวุโสคนอื่นที่ยืนรออยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่ส่งเสียงออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งพากันเหวี่ยงโซ่ที่สร้างขึ้นมาจากพลังเทวะ และลากพรรคพวกของตนกลับคืนมา บุ่ม คลื่นสายฟ้าอันทรงพลังที่เหมือนดังทันสวรรค์ได้กระเพื่อมขึ้นมาอย่างรุนแรง ไม่ ผู้อาวุโสทั้งสองของขุมพลังที่อยู่ภายในคลื่นสายฟ้านั้น ต่างก็พากันส่งเสียงโห่ร้องออกมา ก่อนจะถูกลบหายไปอย่างฉับพลัน ไม่เพียงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงดวงวิญญาณที่สูญสลายไปเช่นเดียวกัน นี่มัน ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์อมตะกลับตกตายแบบนี้ โดยที่ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้งั้นหรือ นี่มันจะต้องมีพลังระดับสูงขนาดไหน จึงจะสามารถเข้าไปได้ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในรอบได้แต่พากันแข็งค้างไป ผู้อาวุโสของทั้งสองขุมพลังที่อยู่รอบนอกของที่แห่งนี้ก็ได้แต่มีสีหน้าน่าเกลียดเป็นอย่างมากเพราะพวกเขารู้ดีอยู่ก่อนแล้วว่ามันอันตรายจึงได้ระมัดระวังอย่างมากและตราบเท่าที่คนของพวกเขาได้รับอันตรายก็จะรีบฉุดร่างของพวกเขากลับมาแต่ว่าไม่คิดเลยว่าคลื่นพลังอันหนักหน่วงของมันจะซัดออกมาและบดขยี้ร่างวิญญาณของผู้อาวุโสทั้งสองโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ฉุดดึงร่างของคนเหล่านี้กลับมา ข้าบอกแล้วว่าพวกเขาไม่มีหวังตั้งแต่แรกแล้วเหล่าที่อยู่ห่างออกไปได้ส่งเสียงกระซิบออกมา หลินเทียนที่อยู่ข้างๆเองก็ได้แต่จ้องมองออกไปยังคลื่นสายฟ้าที่อยู่ด้านหน้านั้นพร้อมกับแววตาที่ส่องประกายสีทองออกมาอย่างเข้มข้นเสมือนหนังว่าทันสวรรค์เหล่านั้นกำลังก่อตัวขึ้นภายในม่านสายตาของเขาข้าจะออกไปดูสักหน่อยระหว่างที่ข้ายังไม่กลับมาเจ้าก็หาที่ซ่อนตัวก่อนแล้วกันเขาได้หันไปพูดกับนาง ว่าไงนะแล้วเหล่าได้แต่อ้าปากค้างพร้อมทั้งคว้าแขนของเขาเอาไว้และพูดว่าใจเย็นๆก่อนสิข้ารู้ว่าเจ้าอยากได้มันมากแต่มันอันตรายเกินไป เจ้าเองก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่าขนาดเขตแดนนิรันดร์อมตะก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปใกล้เลยด้วยซ้ำแถมยังหนีไม่รอดอีกแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแถมยังมีอาวุธอนันตการและอาวุธที่สร้างขึ้นมาจากคริสตัลโกลาหลบรรพกาลก็จริงแต่มันก็ไม่มีทางรับมือกับความน่าสะพรึงกลัวของมันได้แน่ๆหากว่าเจ้าเข้าไปใกล้เจ้าจะต้องถูกคลื่นสายฟ้าเหล่านั้นกลืนกินไปและต่อให้เจ้าเป็นเขตแดนนิรันดร์แท้จริงก็ไม่มีทางต่อต้านได้และจะถูกมันบดขยี้ด้วยซ้ำ หลินเทียนเองก็รู้ดีว่านางเป็นห่วงเขาดังนั้นจึงได้พูดออกมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะข้าจะระวังตัวหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการสำรวจอย่างตั้งใจแล้วก็ตระหนักได้ถึงความน่ากลัวของคลื่นสายฟ้านั้นแต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปอันตรายยิ่งแผ่วเบาลงถึงขั้นที่เขารู้สึกแปลกๆเสมือนกับว่าแม้จะไม่ได้ป้องกันอะไรก็สามารถเดินทอดน่องเข้าไปได้อย่างง่ายๆเป็นความรู้สึกที่หลั่งทะลักออกมาถึงขั้นที่แก่นชีวิตของเขาได้เกิดการสั่นไหวไม่หยุดหย่อนเสมือนว่ามันกำลังเรียกหาเขา เขาได้พูดออกมาอีกครั้งเพื่อให้นางหาที่ซ่อนตัวเพราะหากว่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลฟันมาที่นี่และพบตัวของนางเข้าระหว่างที่เขาอยู่ภายในมันก็จะเป็นอันตรายกับนางมากๆเหลาได้แต่มองออกไปทางหลินเทียนที่มีสายตาแน่วแน่และดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจมากๆจึงได้พยักหน้าและพูดออกมาว่าเจ้าก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน นางได้พูดออกไปพร้อมทั้งสยบกลิ่นอายของตัวเองเอาไว้แล้วก้าวเดินออกไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างรวดเร็ว สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่คนมักจะไม่ให้ความสนใจอะไรมากนัก หลินเทียนที่กำลังหันมองออกไปก็ได้พยักหน้าให้กับนางเล็กน้อยก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปอย่างรวดเร็ว นี่เจ้าคนโฉดที่สังหารผู้นำตระกูลฟานงั้นหรือเขาก็มาที่นี่ด้วยนี่มันเพื่อทักษะนั้นงั้นหรือ นี่คิดจะฝ่ามันไปจริงๆงั้นหรือผู้เชี่ยวชาญโดยรอบได้แต่พากันส่งเสียงออกมาด้วยความตกตะลึง